สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้ก็มาพบกันต่อนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็จะเป็นคลิปของเรื่องประเภทของปฏิกิริยาเคมีนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนเกิดขึ้นเสมอ สังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสารก่อนการเกิด ปฏิกิริยาแล้วก็หลังเกิดปฏิกิริยานะคะ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากเดิม เนื่องจากมีการถ่ายโอนความร้อนระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 2 ขั้น ตอนได้แก่การดูดพลังงานเพื่อสลายพันธะของสารตั้งต้น แล้วก็การคายพลังงานเพื่อสร้างพันธะของผลิตภัณฑ์ อย่างเช่น ปฏิกิริยาการเผาไหม้เชื้อเพลิง ซึ่งมีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ เมื่อคาร์บอนทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน ก็จะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำ และก็พลังงานเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งก่อนการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยต้องให้ความร้อนนะคะ ให้ความร้อนกับเชื้อเพลิงนะคะ เพื่อให้เชื้อเพลิงเนี่ยมีพลังงาน แล้วก็ มีพลังงานที่มากพอที่จะเกิดปฏิกิริยาได้ และหลังจาก เกิดปฏิกิริยาแล้วก็จะมีพลังงานความร้อนถูกปล่อยออกมามากกว่าพลังงานความร้อนที่ให้ในตอนแรกนะคะ แสดงว่าปฏิกิริยาการเผาไหม้เชื้อเพลิงเนี่ยมีพลังงานที่คายออกมามากกว่าพลังงานที่ดูดเข้าไปนะคะ เด็กคนนี้ก็ถามว่าเพราะเหตุใดผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาเคมีบางชนิดจึงมีอุณหภูมิแตกต่างจากสารตั้งต้น เรามาดูปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะ ปฏิกิริยาที่ระบบดูด พลังงานความร้อนเข้าไปนะคะ สลายพันธะมากกว่าคายพลังงานความร้อนออกมาเพื่อสร้างพันธะ สารตั้งต้นเนี่ยมีพลังงานต่ำกว่าผลิตภัณฑ์ ทำให้สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิที่ลดลงนะคะ อันนี้จะเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะ ปฏิกิริยาที่ระบบดูดพลังงานความร้อนเข้าไป สลายพันธะน้อยกว่าคายพลังงานความร้อนออกมา เพื่อสร้างพันธะสารตั้งต้น มีพลังงานสูงกว่าผลิตภัณฑ์ จึงปล่อยพลังงานความร้อนออกมาสู่แวดล้อมนะคะ ทำให้สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิสูงขึ้น มาดูงานของวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดนะคะ พิจารณาข้อความในแต่ละข้อแล้วระบุว่าเป็นปฏิกิริยาแบบดูดความร้อนหรือคายความร้อนนะคะ ข้อ 1 สารตั้งต้น 2 ชนิดมีอุณหภูมิ 27 องศาเท่ากัน เมื่อนำมาผสมกันวัดอุณหภูมิภายหลังได้เป็น 13 องศา ก็ในเมื่อ สารตั้งต้นเนี่ยมัน เมื่อสารตั้งต้นมันทำให้อุณหภูมิภายหลังลดลงเนี่ย มันก็จะเป็นปฏิกิริยาแบบดูดความร้อนนะคะ ต่อมาข้อ 2 เมื่อใส่ผงซักฟอกในน้ำแล้วมาผสมกันพบว่าน้ำร้อนขึ้นเล็กน้อย น้ำร้อนขึ้นเล็กน้อยนี่ก็แสดงว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้น มันก็จะเป็นปฏิกิริยาแบบคายความร้อนนะคะ ข้อ 3 ผสมสารเคมี 2 ชนิดในบีกเกอร์ เมื่อเวลาผ่านไปสังเกตว่ามีหยดน้ำเกาะรอบๆบีกเกอร์ แสดงว่าอุณหภูมิน่าจะ ลดลงใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงเป็นปฏิกิริยาแบบดูดความร้อนนะคะ ข้อ 4 ใส่โลหะโซเดียมลงในน้ำจะเกิดการระเบิดแล้วก็มีแก๊สพุ่งออกมา แสดงว่าอุณหภูมิต้องสูงนะคะ ในข้อที่ 4 นี้จึงเป็นปฏิกิริยาแบบคายความร้อนนะคะ ข้อ 5 การทำปฏิกิริยาระหว่างสารเคมี 2 ชนิด เมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุดลง ระบบมีพลังงานลดลงจากเดิม ก็จะเป็นปฏิกิริยาแบบคายความร้อนนะคะ มาดูในส่วนแบบฝึกหัดที่ 2.2 นะคะ พิจารณากราฟการเปลี่ยนแปลงพลังงานของปฏิกิริยาเคมีและตอบคำถาม ข้อ 1 เนี่ย พลังงานก็จะอยู่ที่เท่านี้ใช่ไหมคะ เมื่อเวลาผ่านไปก็จะทำให้ ก็จะเป็นดังกราฟนี้ใช่ไหมคะ สารตั้งต้นก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะมี ค่าที่สูงกว่าผลิตภัณฑ์ สูงกว่าสารตั้งต้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยมันมีค่าที่สูงกว่าสารตั้งต้น ดังนั้นมันจึงเป็น ปฏิกิริยา ดูดความร้อนนะคะ ต่อมาข้อที่ 2สารตั้งต้นจะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วมาดู ผลิตภัณฑ์ที่ได้ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันมีค่าต่ำกว่าสารตั้งต้น ดังนั้น ข้อที่ 2 นี้ก็จะเป็น มันก็จะเปลี่ยนแปลงพลังงานในรูปของ คายความร้อนนะคะ ถ้าผลิตภัณฑ์มันต่ำกว่าสารตั้งต้น มันก็จะเป็นคายความร้อน แต่ถ้า ผลิตภัณฑ์สูงกว่าสารตั้งต้น มันก็จะเป็นดูดความร้อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีงานให้เด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ